สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miss Sid Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้แอนจะพาเพื่อนออกเดินทางนะคะ เราจะไปเที่ยวอินเดียที่ประเทศไทยค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆแอนจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่พาหุรัดนะคะ ย่านที่มีคนอินเดียเยอะแยะเลยค่ะ เป็น Little India ที่ประเทศไทยค่ะ เรามาค้นหามนต์เสน่ห์ ความสวยงาม ความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศอินเดียกันค่ะ เรามาเดินชมสินค้า ชมวัฒนธรรมต่างๆ กลิ่นอายของความเป็นอินเดียนะคะ พาหุรัดเป็นตลาดการค้าผ้าที่เก่าแก่นะคะ ซึ่งเป็นคนอินเดียซึ่งอพยพมาจากรัฐปัญจาบ อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ พาหุรัดเนี่ยเป็นตลาดค้าผ้าที่เก่าแก่ในประเทศไทยค่ะ สีสันของผ้าจะสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของคนอินเดีย หรือชาวภารตะค่ะ พาหุรัดอาจจะเป็นเหมือนกันนิวเดลีค่ะ เพื่อนๆคะ พอเรามาเดินที่ย่านพาหุรัดนะคะ เพื่อนๆจะได้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีแบบความอินเดียอินเดียที่นี่ค่ะ การที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งนะคะ เราต้องเรียนรู้จากวัฒนธรรมอาหารด้วยค่ะ วันนี้แอนพาเพื่อนๆมาทานอาหารอินเดียนะคะ ที่ร้านหม่าม้า restaurant ค่ะ แอนถามพี่ๆที่เขาอยู่ริมทางนะคะ ถามว่า
ตรงนี้คือร้านอาหารอินเดียนะคะ
ถ้ามาพาหุรัดแล้วจะแนะนำอาหารอินเดียร้านไหนให้แอนไปทานคะ พี่ๆที่อยู่ตรงนั้นเขาแนะนำให้แอนมาในซอยนี้ค่ะ ให้มาทานที่ร้านมาม่าค่ะมาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าเขาจะแนะนำแอนยังไงนะคะ
อันนี้ครับแนะนำอันนี้
นี่เนาะ
มาราชาธาลีนะ
มาจาทาริ
อ่าแล้วก็ lamb chop lamb chop masala
มัสลา
mutton masala boneless แล้วก็มีที่นี่แกงไก่ติกกามาซาลาแกงไก่มาซาลาแกงไก่หน่วย
ไก่มัสลา
ใช่ข้าวหมกแพะ
โอ้ข้าวหมกแพะ
ปันนีลาซาเนีย
ปานีอ้อนี่เห็นเห็นเขาพูดกันปานีอาเซล่าเป็นชีสใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
best seller
ใช่ใช่แล้วก็มีไก่ย่างครับ
ไก่ย่าง
platter tandoori chicken tikka chicken tandoori แบบนี้ครับน้ำมีที่ครับน้ำนางม่วงมะม่วงรวบซาพันใด
ไก่ย่าง น้ำ น้ำมะม่วง เขาบอกว่าที่นี่ชาอร่อยใช่ไหมคะ
ชาเย็นครับชาเย็นครับ
ชาเย็นอร่อยใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ What you call this อันนี้เรียกอะไรคะ What you call this
ปานิปุรีครับ
ปานิปุรี
ครับ
ทานยังไงคะ ใส่ยังไง
ทานก็ใส่นี่ครับเอ่อมังฝรั่งถั่วแขกแล้วก็หอมแดง
ใส่ไส้ อ๋อ
แล้วก็มีมาซาลาอินเดียใส่รวมกัน แล้วก็ใส่ในไอ้ข้างในเนี่ย
อ๋ออ๋อ น้องทำอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อร่อย
อร่อยมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใส่ผมก็ได้ไม่เป็นไร
ถ่ายได้นะคะ อันไหนอร่อยแนะนำแนะนำแนะนำอันไหน อร่อยแนะนำค่ะ
कौन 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 बढ़िया है แนะนำकर दो बोलो।
अब इधर से थोड़ी ना मैं बताऊँ, इधर से देखना पड़ेगा ना। मैं
เมนูนะ This like เราเอา what what you recommend
क्या हो मैम?
This come this this the best อ่ะ
ไทยคนครับไทยคนผมบอกให้คนบอกว่ามะม่วงอร่อย
น้ำม่วงอร่อยนะคะ
ใช่แล้วก็คาราเมล
คาราเมลอร่อย
แล้วก็โรซ่า
อ่ะ
อ่า
โอเคนะ
อันนี้คนชื่อบอบลู
บอกจุอัน Masala tea right what do you call it Masala tea โอเค มิ้นท์มิ้นท์แล้วก็อันนี้คือน้ำซอสเปรี้ยวกับหวาน แล้วก็ทานเลยค่ะ
Good, huh? Different anyway.
ตัวแป้งจะกรอบนะคะเนี่ยอร่อย แล้วก็ have cream inside ได้ไหมนี่เลยเหรอ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't be without you, without you. What we made the plan, we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made the plan, we did not care. Was a mistake. Why I never saw it. Like a twist, oh, make a big mess, oh, like a twist, oh,
เราก็สั่งอาหารมาหลายอย่างนะคะ จะมีข้าวหมกไก่ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ หอมเจียว หอมเจียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแกงไก่ค่ะ butter chicken นะคะจะไว้ทานคู่กับโรตีค่ะ โรตีขนมปังเขาอร่อยมากค่ะ เขาเรียกว่า garlic naan ค่ะ แล้วก็ข้าวเหลือง ข้าวเหลืองนี่คือคุณจิโนเขาสั่งมาค่ะ เพราะว่าแอนก็เคยดูในในในคลิปที่คนอินเดียเขาทำอาหารนะคะ แอนก็อยากชิมเหมือนกันค่ะ ข้าวเม็ดเขายาวสวยนะคะเพื่อนๆมาค่ะเพื่อนๆทานอาหารด้วยกันค่ะ มาทานอาหารอินเดียด้วยกันนะคะ แกงก็จะเข้มข้นค่ะ เราจะทานคู่กับขนมปังค่ะ ร้านนี้เครื่องเทศไม่ฉุนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศฉุนๆ ลองแวะมาทานร้านนี้ดูค่ะ แอนเคยทานที่เชียงใหม่เครื่องเทศเขาจะแรงๆจะฉุนๆค่ะ ก็บางคนจะชอบกลิ่นเครื่องเทศนะคะ
ข้าวเขาเม็ดสวยนะคะ สีเหลืองสวยๆ เม็ดเป็นเม็ดเม็ดเลยค่ะ
เมื่อเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แอนก็พาเพื่อนๆเดินออกมาด้านข้างค่ะ เป็นซอยที่เราเดินเข้าไปค่ะ ปากซอยจะตรงกันข้ามกับสมาคมไทยซิกนะคะ แล้วเราก็เยื้องๆไปค่ะ จะเป็นห้างอินเดียเอ็มโพเรียมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งใกล้ๆกับ วัดซิกค่ะเพื่อนๆ ตอนที่แอนไปนะคะ วัดซิกก็ปิดแล้วนะคะ เพราะว่าจะเปิดถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ เราไปถึงบ่ายแล้ว ข้างๆวัดซิกนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเมียนมาค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของชาวพม่านะคะ ราคาอยู่ที่จานละ สี่สิบ บาทค่ะ มีหลายเมนูค่ะ แอนก็ได้มา สอง เมนูค่ะ ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวพม่าค่ะ แล้วก็เป็นยำใบชา เพื่อนๆผ่านไปลองไปแวะอุดหนุนดูนะคะ ลองชิมดูค่ะ พอเราเดินเที่ยวด้านหลังนะคะ แล้วก็เดินเที่ยวในห้างอินเดียเอ็มโพเรียมเสร็จนะคะ ออกมาด้านข้างค่ะ จะมีร้านขนมหวานค่ะ ชื่อร้านปัญจาบสวีทค่ะ เพื่อนๆแวะมาทานขนมหวานที่ร้านนี้ดูนะคะ แล้วก็มาดื่มน้ำผลไม้น้ำมะม่วง น้ำชาเย็นๆหายให้หายเหนื่อยค่ะ มาชิมน้ำโยเกิร์ตมะม่วงกันค่ะ เราไม่เคยทานขนมหวานของอินเดียกันเลยนะคะ วันนี้เราก็ลองสั่งมาทานค่ะ อย่างละชิ้นสองชิ้นค่ะ ว่าชิ้นไหนอร่อย เพื่อเราก็สั่งกันไม่เป็นค่ะ ก็อ่านดูเมนูก็ลองสั่งดูค่ะ
You like it?
Love it.
Wow. อินเดีย How you feel the food, uh, dessert India?
It's very good. It's different, huh?
First time in your first time in your life you eat uh, this India snack?
Yes.
Yes, me too.
First time.
Me too.
First time for me. Very good.
One thing for we come here make me feel want to plan to go India. เรามาที่นี่แค่ Little India ที่นี่นะคะ อยากบอกคนอินเดียทุกๆคนนะคะว่าทำให้เราอยากไปเที่ยวที่ประเทศอินเดียค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะไปที่ประเทศอินเดียกันนะคะ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made the plan,
อันนี้จะลอง อีกชิ้นหนึ่งค่ะ
we did not care. Was a mistake. What I never saw it. Why we made the plan, we did not care. What
แม่สั่งอะไรไปบ้างคะ
หลายอย่างเนี่ยค่ะหลายอย่างเลยค่ะไปลองนะคะ แต่ที่นี่ตะกี้คุณที่เขาเป็นคนอินเดียบอกว่าซามโมซ่าที่อร่อยอะค่ะแม่ก็ลองซามโมซ่าลองหลาย ๆ อย่างไปลองนะ ตรงนี้สามารถสั่งผสมได้หลาย ๆ อย่างนะคะ
ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบซามโมซ่ากินแล้วใช่ไหมคะอเด็ด
ค่ะ ตรงนี้มีโรตีย่างค่ะ ตรงนั้นมีนาน อ๋อโรตีย่างแบบ เออ มีไหม
ขอบคุณ
อันนั้นกี่กี่แผ่น ไง สิบบาทค่ะ
อยู่ในซามโมซ่าซามโมซ่าไฟมี
เอากี่แผ่น
ซามโมซ่าไฟมี
อันละสิบ เอามาสิบ
นี่ก็คุณค่ะขออนุญาตนะคะ
Walking through the fabric mall, I was struck by the colors, some of which I had never seen before. The blues, the greens, they were fantastic. I mean, it was a, a delight to the eye. This is India Town in Bangkok.
ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่อนุญาตให้แอนถ่ายทำคลิปนี้นะคะ มิตรภาพที่ดีในการออกเดินทางค้นหา ทุกๆคนบนโลกใบนี้ มีความรัก ความเมตตาให้แก่กันค่ะ แบ่งปันความสุข ความรัก ประเทศอินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่งดงาม มีเสน่ห์ เราจะออกเดินทางไปอินเดียในสักวันหนึ่งค่ะ เราสัญญา แล้วพบกันค่ะ ประเทศอินเดีย ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วเราพบกันคลิปหน้าค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I never see you happy. You always treat me.